สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขของลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นตัวเลขของลาวพัฒนา ตั้งแต่ทำช่องมาเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ทำช่องถุงเงินพารวยมาเนาะค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหา เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหา แล้วก็ 1 กันยา แล้วก็ 16 กันยาเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่จะเอาลงช่องนะคะ เพราะว่าลงก่อนหน้านั้นของงวดที่ลงคลิปตัวเลขครั้งแรกอะค่ะ ตัวเลขลาวพัฒนาไม่เข้า ถุงเงินพารวยก็เลยบ่อยากเอาตัวเลขลาวพัฒนาลงเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนเนี้ยถุงเงินพารวยจะลงให้นะคะ ของวันที่ 18 กันยา 67 จะเป็นคลิปลาวพัฒนา จะเป็นคลิปลาวพัฒนา ตัวเลขลาวพัฒนาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นงวดที่สอง ครั้งที่สองของถุงเงินพารวย ที่จะเอาลาวพัฒนามาลงช่อง จริงๆ ที่บ่อยากลงเนาะค่ะ เพราะว่าลาวพัฒนามันจับทางยาก มันไม่เหมือนกับฮานอย ไม่เหมือนเลขฮานอยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาจับทางยากมากเนาะค่ะ จะออกแบบใดก็อยากออกเนาะค่ะ อยากสิเอาอีหยังมาออกก็ออกไปเบิด จับทางยาก ก็เลยบ่มีอาจารย์ที่แบบว่าถุงเงินพารวยพอสิเอามาลงได้เนาะค่ะ เขาก็อยากให้แม่น แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นเราแบบได้เนาะค่ะเนาะ ลงทุนไปก็อยากให้ทุกคนได้เนาะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำตัวเลขเราก็อยากให้มันเข้า แต่มันก็บ่เข้า ก็เลยบ่อยากลงเนาะ จริงๆ มีหลายหลายเซียนอยู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาก่อนหน้านั้น ก็อยากเอามาลงเนาะค่ะ แล้วก็จะมีของอาจารย์สารคามเนาะค่ะ เป็นบ่าวสารคาม ท่านก็จะให้เอาลงช่องนะคะ ท่านก็ไม่หวงตัวเลขนะ ท่านบอกว่าไปลงได้เลย แต่เรามองว่ามันหลุดแล้วก็เข้า หลุดแล้วก็เข้า แต่ถ้าใครชอบวิ่งรูดอะค่ะ หรือใครชอบชุดเต็มของบ่าวสารคามเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะได้ แต่ตัวนี้นะคะ เลขวันนี้ไม่ใช่ของบ่าวสารคามนะ เป็น FC นะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนเด้อค่ะเด้อ เป็น FC นะคะ ลาวพัฒนาของ FC ลาวพัฒนาของ FC เด้อค่ะเด้อ FC ถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาลงนะคะ เลยเอามาลง มีตัวเลขจับวินให้แล้วก็ฟันธงให้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้ามาแล้วเจ็ดงวด แต่ไม่มีสถิติเด้อ ไม่มีสถิติให้ดูว่าเข้าจริงไหม แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเข้าอีหลีเนาะค่ะเนาะ เป็น FC ว่าเข้าจริง กาใช้วิจารณญาณฟังเอาและเบิ่งเอา รับชมรับฟังเอาเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เพิ่นฟันให้ที่ 7 เด้อค่ะ ฟันให้ที่ 7 ผู้ใดบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้วินได้เลย เพิ่นจิมีเลขวินให้เนาะค่ะเนาะ เลขจับคู่วินเนาะค่ะ จับคู่วินจะมี 0 0 2 3 5 6 7 0 2 3 5 6 7 เนี่ยค่ะ เลขที่เขียนให้เนี่ย จับวินเนี่ย คือวินกันในนี่เลย วินจับคู่กันได้เลยในตัวที่ให้เนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาจับคู่ให้เด้อค่ะเด้อ จับคู่ให้จะมีทั้งหมดห้าคู่ ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้อะค่ะ ถ้าไม่ชอบที่เขาจับให้ ก็จับเองวินเองได้เลยที่มี 0 มี 2 มี 3 มี 5 มี 6 มี 7 เดี๋ยวถุงเงินพารวยอาจจะลองวินให้เนาะค่ะ อาจจะลองวินให้ดูถ้าชอบนะ เดี๋ยวจะวินให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลองวินจับวินให้ดู ถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเด้อค่ะเด้อ เขาให้มาที่ 70 72 73 75 76 เนี่ยเป็นที่เพิ่นเน้นมาเลยเด้อค่ะ เขาเน้นมาที่หลัก 7 คือหลัก 7 เนี่ยคือเขาเน้น ผู้ใดมักหลัก 7 คือเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นฟัน 7 เนาะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดบ่มักตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ซ้อมดูก่อน ตัวเน้นเด้อค่ะเด้อ เน้นของเพิ่น ถ้าจับวินหลายคู่มากเด้อค่ะ ถ้าจับวินเด้อ มันหลายคู่ จีลองวินให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักหลัก 0 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลองวินให้เบิ่ง ถ้าผู้ใดมักเด้อค่ะ ก็คัดเอาก็ได้ มันหลายคู่เนาะค่ะเนาะ ไหนจะต้องมาไปกลับอีกแบบเนี้ย มันเบิ่งแล้วแบบมันเยอะไป 35 36 37 แล้วก็ 56 7 67 แล้วเพิ่นก็เน้นให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 มันตั้ง 15 คู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะลองวินให้ดูเด้อค่ะเด้อ จะลองวินให้เบิ่ง ถ้าผู้ใดมักก็จัดเลยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องจัดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจับมาให้อยู่แล้วเนี่ย เลข 7 เนาะค่ะ เดี๋ยวจะลองวินให้นะ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่าน ถ้าผู้ใดฟังจบเนาะค่ะ ถ้าใครที่ฟังจบนะ จะรู้ว่าถุงเงินพารวยวินให้แบบใดเด้อค่ะเด้อ ฟังหัวข้อให้จบเนาะค่ะเนาะ ฟังหัวข้อให้จบเด้อ 23 25 26 27 เขามีแล้วนะคะ แล้วก็มาจับให้ที่ 35 36 35 36 แล้วก็ 56 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาให้มาเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ตัวเนี้ยเขาให้มานะคะ หลัก 7 ที่ขีดไว้เนี่ย คือเขาเน้น เขาฟันที่ 7 ไปกลับด้วยนะคะ แต่ว่าถุงเงินพารวยเนี่ยค่ะ จับคู่ให้ตั้งหาก เพราะเขาบอกว่าเลขอ่ะ 0 2 3 5 6 7 เนี่ยค่ะ จับวิน ก็เลยวินให้ได้เนี่ยค่ะ วินให้ได้เท่านี้ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ถ้าใครชอบตัวที่ถุงเงินพารวยเนี่ยจับวินให้ ก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ หรือใครที่ชอบเนี่ยค่ะ ตัวเน้นเนี่ย 70 72 73 75 76 เอาแค่นี้ก็ได้เนาะค่ะ งบน้อยทุนน้อย จับตัวนี้ได้นะคะ จับตัวนี้ได้ จับตัวนี้ได้ ผู้ใดมีงบพอลงทุนเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเลขเขาเข้าดีนะคะ ลองดูเนาะ ลองดู ถุงเงินพารวยก็บ่รู้ว่าเลขมัน ว่ามันสิออกบ่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็อยากเอามาลงให้ FC ได้ดูกันนะคะ ดูให้จบ ดูให้จบเด้อค่ะเด้อ ดูให้จบแล้วเราจะรู้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปตัวเลขลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดี โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนเลย อยากให้เข้าเหมือนกันนะคะ อยากให้ลาวพัฒนาเข้าอ่ะ อยากให้ลาวพัฒนาเข้า ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ